สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพริมมีเซรั่มตัวหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำต่อให้กับทุกคนได้ลองใช้กันดูนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ NuSkin ageLOC TruFace Essence Ultra นะคะ เป็นเซรั่มแคปซูลช่วยยกกระชับผิวหน้าให้ผิวหน้าของเราเนี่ยกระชับแล้วก็เต่งตึงมากขึ้นด้วยนะคะ และที่สำคัญเจ้าตัว NuSkin ageLOC ตัวนี้นะคะ ประกอบไปด้วยสารเอทโทซินนะคะ ที่ช่วยในการเพิ่มอิลาสตินบนผิวหน้าทำให้ริ้วรอยต่างๆ ร่องรอยต่างๆ บนใบหน้าของเราเนี่ยจางหายไปได้นะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยพิมเป็นคนที่นอนดึก แล้วก็พูดเยอะแล้วก็ยิ้มเยอะนะคะ ก็จะเกิดร่องใต้ตาร่องแก้มอย่างเงี้ยเห็นชัดเจนมากๆนะคะ หลังจากที่ได้ลองใช้เจ้าตัว NuSkin ตัวนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเออร่องรอยต่างๆ บนใบหน้าของเราเนี่ยเริ่มจางหายไปนะคะ และที่สำคัญที่เห็นได้ชัดมากๆเลยเนี่ยก็คือว่ามันช่วยยกกระชับผิวหน้าของพิมเนี่ยให้กรอบหน้าของพิมเนี่ยเห็นชัดมากขึ้นหน้าดูเรียวมากขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่หย่อนคล้อยด้วยนะคะ ประทับใจมากเลยค่ะ และที่สำคัญพิมเป็นคนผิวแพ้ง่าย แต่เจ้าตัวนี้นะคะเขาได้ผ่านการทดสอบมาแล้วว่า เป็นสารที่ไม่ก่อให้เกิดการแพ้ เพราะฉะนั้นใครที่ผิวแพ้ง่าย หรือว่าใครที่กังวลว่าจะแพ้ไหมเนี่ยก็สบายใจได้เลยนะคะ สามารถใช้ได้นะคะอ่ะขนาดการใช้ของเขานะคะก็คือในบรรจุภัณฑ์เนี่ยจะมีทั้งหมด หกสิบ แคปซูลนะคะ แล้วก็ หนึ่ง วันสามารถใช้ได้ สอง เวลาก็คือเช้าเย็นหลังล้างหน้านะคะ วิธีใช้ก็ง่ายแล้วก็สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ เพราะว่าด้านในเนี่ยจะมีแคปซูลมาให้อยู่แล้วนะคะ เราก็แค่ขออนุญาตวางค่ะ เราก็แค่หยิบตัวแคปซูลนี้ออกมานะคะ แล้วก็บิดนะคะ แบบนี้นะคะ บิดออกนะคะ แล้วก็บีบเจ้าตัวเซรั่มใสๆนะคะ ลงบนมือก่อนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ เป็นแค่เซรั่มแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการ warm เขาก่อนนะคะ พอ warm เสร็จก็มาทาลงบนหน้านะคะ แต่ว่าจะเป็นการนวดขึ้นนะคะ จะเป็นการแบบถูขึ้นนะคะ เพื่อให้มันช่วยในการยกกระชับนะคะ นี่นะคะ ตรงบริเวณกรอบหน้านะคะ ก็ทำอีกข้างนึงนะคะ นี่นะคะ ค้างนะคะนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณหน้าผากด้วยนะคะ แค่นี้เองค่ะ แค่นี้ก็ง่ายต่อการใช้แล้วก็สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ สองเวลาต่อวันเท่านั้นเอง แล้วก็จะเห็นประสิทธิภาพที่ดีมากๆเลย เจ้าตัว NuSkin ageLOC TruFace Essence Ultra ตัวนี้พริมแนะนำมากๆค่ะ